สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอโรชาอินทรศักดิ์นะคะ ครูประจำชั้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ ครูประจำวิชาภาษาอังกฤษนะคะ โรงเรียนวัดพระประโทนเจดีย์ค่ะ วันนี้ก็จะมารายงานผลการปฏิบัติงานในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ นั้นเรามาเริ่มชมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ รูปแบบที่ใช้สอนนะคะ เราจะใช้สอนแบบ on hand และออนไลน์นะคะ โดยการใช้ PowerPoint และ YouTube นะคะ และก็การใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Facebook Messenger แล้วก็ ไลน์ ค่ะ มาดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือตัวอย่าง Facebook นะคะ เราก็จะโพสต์ PowerPoint นะคะ เนื้อหาบทเรียนลงไปใน Facebook นะคะ ก็จะมีนักมีเพื่อนเป็นนักเรียนเข้ามาดูงานแต่ละวันนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Messenger นะคะ ก็จะมีกลุ่มทั้ง สี่ ห้องเลยค่ะที่สอนในระดับชั้นมัธยมนะคะ ก็จะโพสต์งาน การถามงาน การตามงานเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น YouTube ค่ะ โดย ครูหงส์ก็จะสร้างช่องของตัวเองนะคะ ก็จะโพสต์งานลงไปคลิปวิดีโอการสอนลงไปเป็นต้นนะคะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นกลุ่ม ไลน์ ของห้องเรียนนะคะ กลุ่มผู้ปกครองม หนึ่งทับหนึ่งนะคะ ก็จะแจ้งงานให้ผู้ปกครองนะคะ ว่าเอองานมีวิชาอะไรบ้าง การส่งรูปส่งงานแต่ละวิชาให้ครูตรวจนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นผลงานนะคะของนักเรียนชั้นป หนึ่ง ค่ะ ก็จะเป็นใบงานให้ให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของระดับชั้นมัธยมค่ะ ก็จะเป็นชิ้นงานนะคะ เขียนใส่ในสมุดโดยนักเรียนดู PowerPoint ใน Facebook แล้วนะคะ ก็มาลอกใส่ในสมุด อาจจะมีแบบฝึกหัดทุกๆเรื่องนะคะ ใส่ลงไปแล้วครูก็จะเช็คคะแนน แล้วก็ส่งกลับคืนนักเรียนนะคะ คำตอบที่ถูกต้อง อันนี้ก็จะเป็นผลงานของเด็กม สอง นะคะ อันนี้ก็ผลงานนักเรียนม หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานนะคะที่ครูสั่งใน Facebook นะคะ ก็ให้นักเรียนทำชิ้นงานมาแล้วก็เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งใต้โพสต์ Facebook นะคะ ก็ครูก็จะเช็คคะแนนตามที่นักเรียนส่งมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหานะคะเราโดยใช้ PowerPoint นะคะ ก็โพสต์ลงใน Facebook ในแต่ละวันนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปการเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนเรียนออนไลน์ในระดับชั้นตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม สาม นะคะ อาจจะมีไม่มากเท่าที่ควรนะคะ ข้อสองนะคะ ผลการสอน นักเรียนมีความชอบในการเรียนมากขึ้นค่ะ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการดูแลนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ข้อสามนะคะ การประเมินผลค่ะ โดยเราจะเก็บคะแนนออนไลน์โดยใช้ Google Form นะคะ แล้วก็การตรวจชิ้นงานออนไลน์ค่ะ นักเรียนก็จะส่งรูปชิ้นงานมาใต้โพสต์ Facebook ของแต่ละเรื่องนะคะ แต่ละวันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ Google Forms นะคะ ก็คือการเก็บคะแนนออนไลน์ของนักเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างแบบทดสอบก็ให้นักเรียนกรอกชื่อชั้นเลขที่ แล้วก็นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ ครูสามารถเช็คคะแนนออนไลน์ได้จากทาง Google Form ได้เลยนะคะ ว่านักเรียนคนนี้ได้คะแนนเท่าไหร่นะคะสี่นะคะ ปัญหาและอุปสรรคค่ะ นักเรียนเข้าเรียนไม่ครบบ้าง อาจจะส่งงานไม่ครบตามที่กำหนดนะคะ อาจจะส่งงานล่าช้าไปบ้างนะคะ นักเรียนช่วยผู้ปกครองทำงานหรือทำงานพิเศษนะคะ นักเรียนบางคนไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้นะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีค่ะ นักเรียนบางบ้านนะคะ อาจจะมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะคะ ก็ผลัดกันใช้นะคะ ข้อห้านะคะ การแก้ปัญหาค่ะ นักเรียนดูสไลด์ PowerPoint และคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ค่ะ ติดต่อกับนักเรียนเป็นรายบุคคลทางโทรศัพท์หรือ Facebook นะคะ ติดต่อกับผู้ปกครองทางโทรศัพท์หรือทางกลุ่มไลน์เป็นต้นนะคะ ส่วนข้อหกนะคะ การเตรียมการสอนในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เราอาจจะใช้ PowerPoint และ YouTube คงเดิมไว้นะคะ อาจจะมีเกมเพื่อการศึกษามาใช้ในการเรียนการสอนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการวัดและประเมินผลโดยใช้ Google Form มากขึ้นนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ